น้องย่ายาอ้ายได้ยินมาว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นสิมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้แล้วเด้อ
แล้วไอเดเตรียมพร้อมแล้วบ่
เตรียมอีหยังแน่ล่ะน้องย่ายา
ก็เตรียมตรวจเบิ่งรายชื่อว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งบ่ต้องเป็นผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปในวันเลือกตั้งมีสัญชาติไทยหรือแปลงสัญชาติมาแล้วบ่น้อยกว่าห้าปี
มีอีหยังอีกแน่
มื้อเลือกตั้งเวลาออกไปใช้สิทธิ์ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโรคโควิดถือบัตรประจำตัวประชาชนบัตรที่หมดอายุแต่บ่จอฮู้บัตรหรือว่าหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ก็ใช้ได้คือกัน
เลือกตั้งเลือกกันด้วยใจ ที่เลือกใคร ก็ไม่สำคัญ
เลือกตั้งโปร่งใสประชาธิปไตยก้าวหน้าพัฒนาท้องถิ่น
อย่าลืมเด็ดขาดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี หกสาม ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงเชิญผู้มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกันทุกคนเด้อจ้า
กินกันจางถอนทุนเงินพังคนจนทั้งเมือง
พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้น้อยหนาและฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนำท่านผู้ชมมาที่ เอส เอส เค Park ค่ะ ห้องสมุดมีชีวิตหรือว่าอุทยานการเรียนรู้ศรีสะเกษนั่นเองนะคะวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษมีกิจกรรมดีๆค่ะเพื่อที่จะให้คุณครูที่สอน น้องๆนักเรียนชั้นประถมวัยชั้นประถมศึกษาและ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นรวมไปถึงคุณครูบรรณรักษ์นะคะได้มีการอบรมในเรื่องของสื่อสาระท้องถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้บรรยากาศสนุกสนานมากเลยค่ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นศรีสะเกษจะเป็นเมืองที่น่าสนุกอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามน้อยหนาไปเลยนะคะ
การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษ พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษ พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน พวกเราอบจศรีสะเกษแน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาว
อยากรู้ไหม ความรู้อยู่ที่ไหน นี่ไง ที่ที่รวบรวมความรู้ไว้มากมาย เข้าถึงง่าย ได้ทุกที่ทุกเวลา ให้เราได้อ่าน ดู และฟัง แต่ถ้าเราอยากได้ความรู้ที่มากกว่านี้ ต้องนี่เลย อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park เรามารู้จักกันเลย ที่นี่คือห้องสมุดมีชีวิต ที่ที่ความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในหน้าหนังสือหรือหน้าจอ แต่อยู่ข้างหน้าเรา ให้เราได้สัมผัสจริง เรียนรู้จริง ผ่านสิ่งต่างๆมากมาย ถ้าพร้อมแล้ว เข้ามาดูกันเลย
This T K Park, right? หนังสือมีให้อ่านมากมายทั้งต่างประเทศทั้งไทย
ที เค ปากซี
เทคโนโลยีตอนยืมก็ง่าย ตอนคืนก็สบาย
ที เค ปากซี
ไม่มาก็จองไว้ก่อนได้ยืมต่อง่ายดาย
เปิดเว็บเลยสิ
แอปเรานั้นก็มีมากมายเปิดอ่านออนไลน์
ก็สบายเลยสิ
แต่ที่นี่ก็บรรยากาศสร้างสรรค์นั่งอ่านได้ทั้งวัน
อ่านเพลินเลยสิ
มีมุมที่เหมาะสมกับทุกวัยเลือกได้ตามใจ
ห้องไหนเลือกสิ
อ่านหนังสือนานๆเครียดไปแล้วอยากจะผ่อนคลาย
ทำอย่างอื่นกันสิ
จะท่องเน็ตดูหนังฟังเพลงอยากจะร้องบรรเลง
ก็จัดไปเลยสิ
กิจกรรมเราก็น่าสนใจเปิดประสบการณ์ใหม่
โดนใจเลยสิ
แต่ละเดือนเรามีทั้งสาระและความบันเทิงด้วยนะ
ลองสิลองสิ
มาสนุกกับคอร์สเรียนหลากหลายความรู้มากมาย
มาเรียนกันสิ
ดูหนังด้วยเทคโนโลยีทั้ง ทู ดี ทรี ดี
เลือกดูเลยสิ
และเรายังเปิดพื้นที่ไว้ให้ปล่อยไอเดียใหม่ๆ
มาโชว์กันสิ
ที เค Park ตอบโจทย์ทุกวัยเหมาะสมทุกไลฟ์สไตล์
ดีต่อใจเลยสิ
แวะมาหาความรู้กับเราถ้าหากว่าคุณเหงา
ก็พากันมาสิ
อุทยานการเรียนรู้ทีเคปาร์ค
อุทยานการเรียนรู้ที่
อุทยานการเรียนรู้ทีเคปาร์ค
ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับรายการของเราวันนี้นะคะท่านผู้ชมคงจะได้สาระประโยชน์กับการจัดกิจกรรมอบรมในครั้งนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะต้องการที่จะมาที่ เอส เอส เค Park หรืออุทยานการเรียนรู้ศรีสะเกษโดยการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านสามารถเดินทางมาได้ค่ะเราเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเวลาราชการนะคะ สำหรับที่ตั้งก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยค่ะนะคะไปมาสะดวกสบายนะคะมามาใช้บริการได้ค่ะค่ะวันนี้เวลาในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นเวลาหมดแล้วน้อยหน่าและฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะก็ขอฝากรายการของเราทาง เอส บี เอส Cable ที วี และทาง YouTube รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับในช่วงระยะเวลาที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เรารู้จักกันในชื่อในชื่อย่อๆว่าโควิด สิบเก้า นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะช่วยกัน ระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้โดยการดูแลตัวเองนะครับซึ่งสิ่งที่อยากจะขอความกรุณาทุกท่านได้ดูแลตัวเองก็คือการปฏิบัติตัวอยู่ สามสี่ ประการก็คือ หนึ่ง กินร้อนใช้ช้อนกลางของตัวเองแล้วก็หมั่นล้างมือทำความสะอาดนะครับ และสิ่งที่อยากจะขอความกรุณาจากทุกท่านมากไปกว่านี้ก็คือการเว้นระยะห่างทางการทางสังคมนะครับก็คือเราหลีกเลี่ยงในการที่จะพบปะผู้คนถ้าสามารถที่จะเก็บตัวอยู่ในบ้านได้ มากเท่าไหร่นะครับอันนั้นจะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อต่อภาพรวมของสังคมนะครับโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับแล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครรวมทั้งจังหวัดปริมณฑลนะครับรวมทั้งผู้ที่ไปสัมผัสกับผู้ที่มีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ เอ่อเมื่อท่านกลับมาแล้วนะครับอยากจะขอความกรุณาท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับขอความกรุณาท่านเก็บตัวอยู่ที่ที่บ้านนะครับในระยะเวลาไม่น้อยกว่าสิบสี่วัน ท่านดูแลตัวเองนะครับถ้าท่านดูแลตัวเองแล้วการที่ท่านดูแลตัวเองเนี่ยยังจะส่งผลให้คนในครอบครัวท่านเนี่ยได้รับการดูแลไปด้วยแล้วก็จะส่งผลให้ สังคมเราเนี่ย จะปลอดจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ครับ เราจะหยุดเชื้อโควิดไปด้วยกัน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติขอเชิญชวนทุกท่านครับ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติทุกคนนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
นี่เธอ การ์ดอย่าตกนะโควิดยังระบาดอยู่เธอต้องใส่หน้ากากทุกครั้งนะเข้าใจไหม
ร่วมกันสวมหน้ากากอนามัย การ์ดอย่าตกอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
เลือกตั้งโปร่งใสประชาธิปไตยก้าวหน้าพัฒนาท้องถิ่น
องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษขอเชิญชาวจังหวัดศรีสะเกษผู้มีสิทธิ์ร่วมใจไปเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
กว่าจะมีคนที่
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้สวมแมสป้องกันโควิดผู้มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกคนนะครับ
จะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダーライダーキック仮面ライダー仮面ライダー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 ジャンプライダーキック仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。
แม้สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะเริ่มคลี่คลายแล้ว แต่อบจ.ศรีสะเกษยังการ์ดไม่ตกนะคะ มาตรวจวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัย อยู่ห่าง ล้างมือ กินร้อน ช้อนของเรากับพวกเราสิคะ ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ